คุณผู้ชมคะล่าสุดชาววังน้ำเขียวค่ะ รวมตัวกันเพื่อที่จะนำหลักฐานไปชี้แจงต่อคณะกรรมการพิจารณาที่ดิน หลังจากที่ผลโหวตค่ะเซฟทับลานออกมาไม่เป็นธรรมกับประชาชนที่อยู่อาศัยมาก่อนหน้านี้ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คุณประกอบศิริวงศ์เทาสะอาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี พร้อมด้วยแกนนำหมู่บ้านค่ะ ได้เร่งจัดเตรียมเอกสารนำหลักฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกรณีอุทยานแห่งชาติทับลาน เพื่อนำเอกสารดังกล่าวค่ะ เข้าชี้แจงกับคณะกรรมาธิการพิจารณาที่ดิน ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ และก่อนหน้านี้ค่ะ ทางอุทยานแห่งชาติทับลานได้เปิดรับฟังความคิดเห็น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนทั่วไป ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ว่าเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย การที่จะกั้นเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งมีเนื้อที่กว่า 2.6 แสนไร่ค่ะ ให้กับประชาชนได้ทำกินแล้วก็อยู่อาศัย และเนื่องจากไม่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติค่ะทำให้ตำบลไทยสามัคคีพัฒนาค่อนข้างลำบาก เรียกได้ว่า ลำบากมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งนี้จากการเปิดลงทะเบียนมีประชาชนแสดงความคิดเห็นค่ะ ถึง 947,107 คน ซึ่งมีเพียงแค่ 45,215 คนเท่านั้นที่เห็นด้วย แต่อีก 91,892 คนไม่เห็นด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าการที่ไปยื่นชี้แจงในครั้งนี้เนี่ยก็หวังว่าทางคณะกรรมาธิการค่ะ จะสามารถช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ได้นั่นเองค่ะ